ตะลุยเกาหลีใต้ตอนที่ 4
สวัสดีครับ
ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ 6:30 จะ7 โมงละ
นี่ 6:30 กว่าๆละ วันนี้เรามาอยู่ที่ข้างหน้าโซล station
โซล Station นะครับก็คือสถานีรถไฟที่จะไปที่ต่างๆเหมือนหัวลำโพงบ้านเราอย่างเงี้ย
เราออกมาแต่เช้ามาก จะไปตามแบบอำเภอไปจังหวัดอื่นๆอะไรอย่าง
ใช่ไปจังหวัดไปเมืองอื่นนะครับ ก็เห็นที่เรามาเช้าขนาดนี้จริงๆวันนี้เราเตรียมที่จะ plan ไป
เราจะไปปูซาน
ปูซานนะครับปูซานแฮง
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะคุณผู้ชม
ตื่นเต้นแน่เลย Train to ปูซานแน่นอน
เราตื่นเต้นกว่าคุณผู้ชมอีกค่ะ
ใช่เพราะว่าอะไร
เพราะเซอร์ไพรส์แต่เช้าเขาบอกว่าถ้าเราจะจอง
One day pass One day pass
one day pass ใช่
จะต้องจองออนไลน์มาครับ แล้วอีพวกนี้คืออะไรไม่ได้จอง
โง่แหกขี้ตาตื่นมาแล้วไงโง่
เขาก็บอกก็เลยถามเขาว่าเออแล้วที่ให้จองแถวเนี้ยมันได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าได้แต่มันจะเปิดประมาณ8 โมง
นะคะไม่งั้นเราต้องนอนโง่อยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าตัดสินใจกันแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนแผนกันทันทันอีกแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็ ใช่ครับก็ช็อก
อีกแล้วค่ะช็อกกะรีเลยค่ะกะรีช็อกค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า One Day Pass เนี่ยจริงๆมันเป็นตั๋วที่ใช้สำหรับรถแบบว่าเราจะขึ้นรถไฟของ Korail ก็คือการรถไฟเกาหลีเนี่ยกี่เที่ยวก็ได้ขึ้นลงกี่เที่ยวก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อตั๋ว
มันจะ 70,000
KTX จากตัวโซลไปปูซานอย่างเงี้ยครับหรือปูซานไปโซลอย่างเงี้ยก็จะประมาณ
ปูซานไปโซล ก็คูณไปค่ะ
59,000 ใช่ก็จะเป็นแสนกว่า
2 เข้าไปนะคะก็แสน
แต่ถ้าเกิดเป็น One Day Pass เนี่ยจะแค่ 72,000มันก็จะลดไปเยอะเลยอ่ะ
ด้วยความประหยัดของเรา
ใช่ด้วยความงงของเราก็ลดไปทั้ง1,000นะ
แล้วก็ด้วยความโง่ของเรานั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ
ก็ไม่น้อยนะ ใช่ เดี๋ยวจะเปลี่ยน plan นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นซีรีส์กันที่เกาะนามินะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ชุดสำหรับปูซานเท่านั้นค่ะไม่ได้มาสำหรับนามิเลยค่ะ
ใช่มีบางคนชุดนี่พร้อมสำหรับปูซานเท่านั้นคือแบบชุดชิลมากแทบจะเหมือนอยู่เมืองไทย
เรา กลับหอกันก่อนค่ะไปเปลี่ยนชุด
ครับ
แล้วเจอกันค่ะ
เจอกัน
หลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขึ้นรถไฟไปเกาะนามิ
นอกจากจะหนาวสั่น
เมื่อกี้เราไปเจออะไรมาบ้างครับต้นตอนที่นั่ง
โอ้โห งานดีวารีดำเนินน้ำท่วมรถไฟ ITX
ใช่ คือคนอื่นเขานั่งข้างแบบอาจจะเจอาจจะเจ
นี่มันอยู่ตรงนี้อ๋อมันอยู่ในจังหวัดเกียงกีเพราะว่าโซลมันอยู่รอบเกียงกีคือมันอยู่เนี่ยเกือบจะอยู่แถวคังวอนแล้วอ่ะ
เห็นไหมเขาบอกแล้วคยองกี้ ตอนนี้เมื่อกี้เราขึ้นรถมาเราคังคังคัง
คังหยีอันนี้อยู่จังหวัดคังหยีไม่มีในโลก อยู่ที่กูเนี่ยแหละ
เราเดี๋ยวจะต่อรถไปเกาะนามิกันตอนนี้ข้างนอกเนี่ย
เขาบอกให้นั่งแท็กซี่
ดูบรรยากาศนะครับ คือแบบเต็มไปด้วยหมอก
หอยนะคะ
หมอก
หมอกลอยๆหมอกลอยๆหมอกอะไร
เพลงขึ้นเลย เพลงขึ้น หมอกจางๆด้วยควัน
ควันควัน
คล้ายกันจน กูเกลียดคอรัสเนี่ยแหละเราไม่ออกร้องไม่ออกละเอาใหม่ หมอกจางๆด้วยควัน
ควันควัน
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
No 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 ร้องต่อสิ
อยากจะถามดู
ดูดู
ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน
อายุควันอายุ
กูเหี้ยกูอาย หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น
แทคุกซาลัง แทคุกซา
คือตอนนี้ที่รอกันอยู่เนี่ยไม่ใช่รออัดรายการนะคือรอ
เราชะนีเยี่ยว
ผู้หญิงเข้าห้องน้ำนะครับขอเล่าประสบการณ์นิดนึงถ้าเกิดมาเข้าห้องน้ำในเกาหลีเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยนะครับคือถ้ามีทิชชู่เปียกได้เนี่ยดีมากการล้างมือเนี่ยคือแบบถ้าเอาทิชชู่เปียกเช็ดได้เนี่ยเช็ดไปเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าต้องไปล้างมือเนี่ยโอ้โหเอ้ยเหมือนเอามือไปแช่อยู่ในตู้เย็นอะแล้วสีม่วงก็ผ่านมาเห็นไง
บิดไปทางซ้าย แบบ เหมือนเอามือไปแช่เย็น ก็เปิดตู้เย็นนะ
กินยาฆ่าแมลงชักแงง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 มันเย็นจริงๆเย็นแบบเย็นมากเย็นเกินจะแบบเย็นเกินจะบรรยายแต่มันไม่ได้มีทุกที่ไงและยิ่งถ้าเกิดล้างแล้วเราก็ต้องการให้มือแห้งใช่ไหมครับเราก็ต้องเอามือไปเป่า
ชาร์จแงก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  เฮ้ยแต่ที่นี่มันมีน้ำอุ่นนะมีให้เปิดน้ำอุ่นนะ
โอ้โห แม่คุณถ้าเป่าไม่แห้งเนี่ยออกมาเนี่ยข้างนอกเนี่ยก็คือแบบมือจะแบบเกร็งสุด
สั่น สั่นลงมาเรื่อย
นี่ขนาดเนี่ยใส่ถุงมือเนี่ยยังแบบ มันยังรู้สึกว่าแบบว่าเย็นเลยนะเนี่ย อาจารย์เจอาจารย์เจ
อาเซียน
May I have an interview?
What's your name?
What's your name? No, don't be afraid. <laughs> กลัวอะไรหรอ กลัวอะไรหรอ กลัวกล้องกลัวภาษาอังกฤษหรือกลัวอะไร
ภาษาอังกฤษ
พูด เอ้า เอ้า
หนูหิวเหรอ
เฮ้ย คือ
คือแบบ
ให้ behavior ลบๆอ่ะ ไม่โคออฟเลยเบียเนตยากด้วย
เราลองไปทางไหนคนอื่นกันไหมคะ เนี่ยดีกว่า
อันเนี้ยเราเนี่ยเราจะกลัว แต่วันนี้เหมียวไม่ได้พูดใช่ไหมว่าไม่มีอะไรหรอก ไม่พูดโอเค ดี เพราะว่าวันไหนที่เหมียวพูดว่า โอ๊ยไม่มีอะไรหรอก
โอ้ยที่นี่ไม่ต้องมีเที่ยวหรอกไปถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็กลับ
โอ้โห
จะอยู่ยาว
2 ชั่วโมง ตัวมันนั่นแหละ
เดินสองก้าวถ่ายสองรูป
ลากเราจะมาเมาส์เพื่อนกันนะครับ วันนี้ก็คือเนี่ยเรานั่งรถไฟ ITX นะครับ มาจากสถานีชางยังกิมาลงที่กาพยองนะครับ
ใช่เหรอ
และเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ
ลีจุงกิ
ITX เนี่ยมันก็ไม่จอดทุกสถานีเนาะ มันจะเร็ว
ใช่
เป็นรถไฟที่ค่อนข้างเร็ว แล้วทีนี้ต้องนั่งแยกกัน เพราะว่าจองทีหลังที่ไม่ค่อยมี นั่งแยกกันกระจายกันหมดเลย ก็ใช้ Wi-Fi เนี่ยติดต่อกันตึ๊ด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 ก็พอกำลังจะถึงสถานีสุดท้ายกับพยองเนี่ย ผมก็บอกเพื่อนๆทุกคนว่าก็จะถึงแล้วครับพอถึงปุ๊บก็ใจก็คิดคือตัวเองเนี่ยนั่งตู้เดียวกับสมปอง ก็คิดว่ามันก็จะลงก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะแต่พอแบบรถจอดปุ๊บเอ๊ะทำไมมันไม่เดินมาข้างหน้ากูเพื่อมาออกประตูเดิมวะ
คอนเซ็ปต์ไงคะ
ก็งงไง
หน้าตาดีไม่มีสมอง
เลยแบบเอ๊ะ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 ใจไงก็เลยเดินย้อนไปดูซิโอ้โหสภาพนี้เลยมึง
เออ
เขย่าจับก็ไม่ตื่นนะต้องแบบ หน้าตานี่เหลิกหลักแบบรีบลุกแบบ
อันนี้ทำอะไรคะ
ไม่ได้มีความใส่ใจอะไรเลย เดี๋ยวเราตามไปดูนามิกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เรือเฟอร์รี่
안 녕 하 세 요 วันนี้วันที่
안 녕하 세 요
4 แล้วนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
เราก็ได้วาร์ปมานะคะ
เกาะนามิแล้วนะครับ
แล้วคราวนี้ ข้างในนะ
เราก็จะกลับแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ เกาะนามิเนี่ยหรือว่าเรียกว่านามิซอม
เดินมาเรื่อยๆดีกว่า
มาดูมาดูมาดูแกนี่
อ้าวไม่
วันนี้เกาะนี้เป็นเกาะของนางแบบที่ The Face ที่ดังมากเลย
ทำไมอ่ะ
เกาะนาโอมิ <laughs> ไม่รู้จักกันดิ เรามาทราบประวัติเกาะนามิกันก่อนนะคะ
ครับ
เกาะนามิเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าเป็นเกาะแห่งรักนะคะ ตั้งชื่อตามนายพลนามิ ซึ่งเป็นแม่ทัพในสมัยโชซอน แล้วในเกาะนี้จะมีสุสานของเรียกว่าอะไรของสุสานเนี่ยของนายพลท่านนี้อยู่ด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เกาะเรื่องเนี้ยเกาะนามิเนี่ยเขารู้จักกันดีเพราะว่ามันจะมีซีรีส์เกาหลีที่โด่งดังมากช่วงนั้น
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ Winter Sonata ว่าเพลงรักในสายลมหนาวเกาะเนี้ยก็จะเป็นแบบ เป็นแบบต้นสนต้นอะไรเยอะก็จะเยอะธรรมชาติ
อืม ใช่
เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
สนเธอไม่สนใจสนสองใบกันดีกว่า <laughs> แคปชั่นแบบไอดอลได้อีกอุ้ยตรงนี้เขามีการพิธีกรรมนะครับกำลังย่างแกะกันเราจะเห็นได้ว่าใบไม้ที่นี่อ่ะ
ยังไง
แห้งมาก
เพราะมันกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวเขาบอกว่าจริงๆแล้วเกาะนามิมันเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าเราจะมาช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกาอะไรเงี้ยมันจะเป็นใบไม้สีแดงๆแบบนี้
อืม
ถ้ามาแบบหน้าร้อนใบไม้จะสีเขียว
ก็จะแหละเหม็นเขียว นี่เราเจอ local อีกคนหนึ่งแล้วครับ
นะคะนี่คือประชากรชาวเกาะนามินั่นเอง
อันยองอาเซโย
นามิซาวะโย
นี่
เป็นไรอ่ะ
อะไรอยู่
แต่จะพาเที่ยวชมเกาะนามิ
แน่
น่ะ
แล้วต่อไปเราจะส่งหน้าที่พิธีกรให้มันนะคะเพราะเราไม่รู้อะไรเลยค่ะ
เดินตามแผนที่เลย
คุณเหมียวครับนี่คืออะไรฮะ
ต้นไม้ค่ะ
นี่กูชินี่ฮัลโหล กูไม่รู้จักต้นไม้
อันนี้อาจจะเป็น
เดี๋ยวอันนี้จะให้ โอปป้า
ให้ปอง
แอนออนนี่เกาหลี
โอป้าปองเป็นคนแนะนำนะคะ
เป็นคนแนะนำนะครับ
บอกซินี่อะไรเนี่ย
รู้จัก
อันนี้ดูน่าจะเป็นคนที่เขามาเขียนคำอวยพรอะไรเงี้ยนะคะให้ดูรอบๆ
ตรงนี้คืออะไร ใช่ ไม่จ้าถ้าสมมติว่าใครเล่นมุกไม่ดีแบบทำพาทำไร
ทำไม
ให้ใบเหลือง
อ๋อแล้วถ้าเกิด
มันจะไล่ออกเหรอใบแดง
<laughs>
ให้มึงไง
คืออะไร
ว่าน้ำส้มไปไหนใบส้มทั้งคู่กับน้ำส้ม
เอออยากกินน้ำส้มเปล่า
อันนี้กำลังจะเดินไปตรงไปถนนสายต้นแปะก๊วยนะคะแต่ว่าน่าจะร่วงหมดแล้วเพราะว่าเรามาช่วง ฤดูหนาวแล้ว
ถ้าสมมติว่าเป็นเพศหญิงจะเป็นอึ้มกล้วย
เป็นเพศหญิงจะเริ่มอึ้มกล้วย
แต่ถ้าว่าจะเกิดความสนุกสนานต้องเป็นอมกล้วย
โอ้ย <laughs>
อันนี้นะครับก็คือจะเป็นถนนสายแปะกล้วยใช่ไหม
นี่ ให้ดูงี้
เพราะปกติคือจะโรแมนติกมากเลยเป็นแบบว่าเหลืองๆ
ใช่ เห็นเรื่องเหลืองหรือไม่ก็ถ้าหน้าที่มันมีหิมะมันก็จะเป็นหิมะทั้งลานเลย
ใช่ แต่เหลืองแค่ใบไม้นะฟ้าไม่เหลือง
ดูวิวหน่อย
พวกฟ้าเหลืองแผ่นดินต่ำ
นี่ใบไม้ร่วงเยอะแล้วอ่ะ จริงเรามาช่วงกึ่งกลางพอดีอ่ะกึ่งกลางที่แบบ
Middle of nowhere
คือไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะว่า
ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยนี่คือโทษคนจองตั๋วเหรอ
หิมะก็ไม่มีแล้วก็ ไม่แต่เราได้ดู First Snow ไงคะทริปนี้
เออดีใช่ไหม
เพราะเกิดมาเคยเห็น First Snow ใบไม้เปลี่ยนสีก็เดี๋ยวค่อยดูปีหน้าก็ได้
ปีหน้ามาอีกแล้วเหรอ
ปอง present ใบไม้เปลี่ยนสีหนึ่งต้นค่ะหนึ่งต้นเท่านั้นแหละที่มา
ให้กูดูต้นคริสต์มาสสีแดงกูจะดีใจกว่านี้
มันก็คล้ายๆพวกแบบต้นคริสต์มาสแถวภูเรือนะเคยเห็นเพื่อนมาแล้วแบบสวยอ่ะมีหิมะ
แสดงว่าที่นี่
เดี๋ยวข้างหน้านี้จะเป็นสวนบทเพลงนะคะ มันจะมีเพลงอยากให้ฟังมีเสียงเพลงด้วย ไม่รู้สวนสวยหรือเปล่ามันจะมีดอกไม้หรือเปล่าปกติอะลองเข้าไปดูหน่อย แต่ลูกโป่งอะ เหมือนจะไม่มีอะไร โอ้ยมีรถไฟด้วยอ่ะ รถไฟขึ้นตรงไหนอ่ะ ที่จอดรถไฟนำเที่ยวยูนิเซฟ รถไฟนำเที่ยวตรงไหนอ่ะ ไม่มีเหรอหรือไปเที่ยวอยู่ยังไม่มา <laughs> เฮ้ย มีนี่ด้วยนกกระจอกเทศด้วย
อ้าวต้น
ทำไมคะ
นั่นอะไรอ่ะ
นั่นเหรอคะยกมือไหว้หรือยัง
ทำไม
นกกระจอกเขากำลังเทศ
มันเป็นสวนไอ้นี่สวนบทเพลงเขาบอกในแผนที่อ่ะ
ไหนบทเพลงอ่ะ
นี่ไงเขากำลังเล่นกีตาร์เนี่ย
ได้ยินเสียงเพลงไหม แค่นี้แหละมั้งไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอก
อุ้ยนู่นนู่นมาพอดีเลย อุ้ยมันข้าของไปกินแล้ว
นี่คือบรรยากาศของเด็กเกาหลีครับไล่จับกระรอก
นี่ มานี่สิ
ไหนคนไหนโตไปแล้วหล่ออ่ะ
ไหน
ไหนไหนมาสิมาสิขอดูเบ้าหน้าพ่อหน่อย
ขอดูเบ้าพ่อหน่อย
เดี๋ยว
ขอดูเบ้าพ่อหน่อยลูก อุ้ยกระรอกหัวตั้งมากเลยอะ
เออเออวอลลี่เข้าไป
เข้าไป ตามติดชีวิตแบกิวเร็ว
ลอกกัดแม่
กูจะให้กูกินกระรอกเหรอ
เราไปไล่เด็ก
เราไปล่าเด็ก
ไหม
หลังจากที่เดินกันเหนื่อยๆนะครับ เราก็มาถ่ายรูปหมู่กันสักหน่อยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง
ไฮไลท์เด็ดก็คือ การปั่นจักรยานเด็กคนนี้นี่เองที่โตมาน่าจะหล่อแน่นอนแก้มแดงน่ารักที่รีบโตนะลูก
อันนี้คือไม่ได้เป็นคิวไว้นะ แต่คือแบบมันมากระทันหัน
โตมาเร็วๆนะลูกโตไวๆโตไวๆใหญ่ๆรวย
เป็นคิวแทรกนะครับ หมายถึงหน้าที่การงานเติบโตใหญ่
ๆเห็นไหมเห็นต้นอันนั้นไหมที่ใบไม้ร่วงๆน่ะนั่นคือเป็นแบบ
ๆ มันก็เป็นต้นกิงโกะเหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่า กิงโกะก็คือแปะกล้วยนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นทิวแถวที่ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็เป็นฉากใน เรื่องของ Winter Sonata
ก็จะมีรูปปั้นนะคะของเบยงจุน ถามว่าเคยดูไหม ไม่เคยนี่ไงเขาเลยชื่อร้านว่าโซนาต้านามิช็อป
ไม่เคย
เขาก็ตั้งไว้งั้นแหละให้มันคลองๆให้มันรู้สึกว่ามีกิมมิค
ตรงนี้นะครับก็เป็นป้ายนะครับ
ทำไม มีพวกเนี้ย ทำตัวไม่ดีเลย
เออจริง เนาะ
ชอบไปใส่ความคนอื่น
เพราะมันคืออะไรป้ายสี
ป้ายสี มึง คืออะไรเนี่ย แหนม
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 แคม
แคมแม่ชิม
แม่ซิม
นัวมากเหรอ
น้านวดน้ำมวด
หน้ามากเหรอน้ามวดน้าโป๊ะน้าคุ้ม
น้ำมวดน้าโป๊ะ น้าอุ้ม มาแล้วนะ
มาแล้วนะอ๋อ
ใช่ต้องการจะแบบ
ฝากถึงคุณแหนมคุณแทมคุณแม่ซิมคุณน้ามวดและน้าโป๊ะนะคะตอนนี้คุณได้ออกทีวีแล้วนะคะ
เหรอเราถือว่าเราไม่ทีวีเหรอ นะคะไอ้ก็คงเป็นแบบให้เขียนเข้าไปแล้วแหละอะไรอะวังพระนามู
ภาษาเกาหลี วางอะไรวังเช้าและมาหัน
ไว้วางยา
ดังชิบหาย
ตัวจีนดีๆนี่เอง
ก็คือถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยถ้ามีอย่างนี้ก็จะเป็นเห็นได้ทั่วไปว่ามะแม่แม่ของสถาบัน นะครับหรือว่า
มะแม่ใหญ่ครับฟ้า มันเหลืออีกประมาณเนี่ย 75% ของทั้งเกาะเนี่ยมันเป็นไฮไลท์แต่ว่าที่ผ่านมา
นะครับ
25% ที่เราอยู่เนี่ย
เราใช้เวลาไปทั้งหมด 75% ของเวลาที่เรามี
เป็นการบริหารเวลาได้เยี่ยมยอดที่สุดในโลก
คือแม้แต่ทุ่งหญ้าที่ไม่มีอะไรเลย
เราก็ไปเล็มยา
ก็ยังถ่าย เมื่อกี้ตอนที่ก่อนที่จะมาตรงรูปปั้นแถวเนี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ พระเอกเบยองจุนนะครับกับนางเอกในเรื่อง Winter Sonata นะครับ ก็ก่อนที่จะมาเนี่ยจริงๆมีเพื่อนเราคนหนึ่งได้หายไปนะครับเดี๋ยวเขาหายไปทำอะไรแล้วเขารู้สึกยังไงไปชมกันดีกว่า และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่หายไปเมื่อกี้นะครับไม่ทราบว่าหายไปทำอะไรมาครับ
มีถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ โล่งไหมฮะ
โล่งค่ะที่อะแบบโล่งมากมีให้ที่ให้ถ่ายเยอะใช่
โล่งมากเลยใช่ไหม ทันไหม
เกือบ
<laughs> เกือบนี่คืออะไรครับเกือบทันหรือเกือบไม่ทัน
ทันค่ะ เกือบไม่ เกือบไม่ทันสิคะ
อ๋อเกือบไม่ทันเนาะ
อย่าไปเล่าสิว่าทำอะไรมา
ยังไม่ได้พูดเลยเลยเนาะ
นี่ก็แค่ขี้บนเกาะเองขี้บนดอยก็เคยทำมาแล้ว
ขี้บนรถเมล์ก็เคยทำมาแล้ว มีฉายาไหมครับคนคนนี้
ไม่ได้ครับมีขี้ทุกที่ทุกเวลา
วนิดาหามหีหีนะครับหีนะครับไม่เอกนะฮะขี้ทุกที่ทุกเวลาครับผมเดี๋ยวสักพักเราจะออกจากเกาะนามิละนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่นี่มานานเกินไปแล้วนะครับเพราะว่าคือพวกเราเนี่ยคอยจะแบบว่าถ่ายรูปกันอยู่นั่นแหละนะครับจริงๆไม่ได้เดินไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับมีถ่ายรูปกับกินข้าวแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับไปโซลแล้วเดี๋ยวไปน่าจะไปมออีวามอสตรีอีวาต่อเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
หลังจากเดินเล่นกันที่เกาะนามิเสร็จแล้วนะครับ สถานีต่อไปก็คือ มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวา ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากเกิดความผิดพลาดในการอัดวิดีโอทำให้พลาดส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะจุดนี้ถือเป็นสวรรค์ของผู้ชายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าประมาณ 80% ของผู้หญิงที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ และนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปพอดี เราจึงขอลาไปด้วยภาพเหล่านี้กันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคอมเมนต์นะครับ และ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ